มี อะไรของหม่ามี
ตัง
ไหนตังค์ของหม่ามี กี่บาท 2 บาท
2 บาท
อยากได้เหรอลูก อยากได้ต้องทำยังไง
ขอบคุณครับ
ยังไม่ให้เลย อย่าเพิ่งขอบคุณ ขอก่อน
ขอ
ฮะ
ขอก่อน
ขอดิ ขอหน่อยครับ เอเดนอยากได้ตังค์
ขอหน่อยครับ นั่นจะตัง
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปซื้อขนม
อีกแล้วอะ ไปหยอดกระปุกได้ไหมวันเนี้ย
ไม่ได้
ทำไม
เอาไปซื้อขนม
ไม่เอา หม่ามีจะให้ ถ้าเจนเอาไปหยอดกระปุก เจนเอาไปหยอดกระปุกได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
เอาไปซื้อขนม
นะ หยอดกระปุกหน่อยนะ ไม่เอาซื้อขนมแล้ว ขนมเต็มบ้านเลย ขนมเต็มบ้านเลย ไม่เอาเงินเข้าปาก ไม่เอาเงินเข้าปาก ไม่เอา สกปรก เงินมีเชื้ออะไร
จะได้เสียเวลา
เชื้ออะไร
เชื้อพา
ฮะ
เชื้อพา
เชื้อพาคืออะไรอ่ะ มั่วเราอ่ะ
เชื้อโรค
เออ ใช่